เน้นสวยนะนั้นนะบ้านเราเน้นกูไม่รู้ขอให้ได้กูก็พอแล้ว ใช้อย่างเดียว อืม
เตรียมพร้อมแล้วครับช่างกลืน นี่รถลุงพนมครับสวัสดีครับลุงพนม
สวัสดีสวัสดีครับ
นี่สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ลุงพนมนะครับ อันนี้รถลุงพนมนะครับนี่ ดูช่างกลืนครับนี่โชเฟอร์นะครับ
หมดแล้วใช่ไหมนัท ฮะ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เอานี้มัดนี่
เช็คอะไรบ้างช่างกลืน
ทำปากทำปาก
ทำปาก
ปาก ปากมันโกง
อืม ปากมันโกงครับ
ผลผลงานลุงพนมไปหนุนผิดไปเอายางหนุนตรงนี้ <laughs> เพราะความไม่รู้ เอายางหนุนตรงนี้ทุกรอบทุกรอบเลย
นู่นต้องหนุนข้างหลังมัน
พวก มันไม่รู้ก็เห็นขนุนก็ขนุนก็คือหนุน
ครับ ครับหนุนหนุน
ขนุนก็คือหนุน
หนุนด้านท้าย ด้านราง
นั่นแหละ ก็เลย
รางล่าง
มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
ครับ
อันแรก
โอ้ ช่างกลืนเสริมนะครับนี่
นี่เลย
จริงๆน่าจะเลาะออกเลยนะช่าง
นี่แหละดีแล้วลุงพนมชอบแบบนี้แหละ
ตกน้ำ
เลาะแล้วก็
รอรอรอบหน้าคือเปลี่ยนเลย
อืม
ลุงพนมชอบแบบนี้แหละ
ลบออกหมดเลย
ไม่ต้องการสวย
ช่างกลืนไม่ไม่ดัดอันนี้นะเดี๋ยวข้าวมัน เข้าไป พันอยู่ ไม่ดัดลงเนี่ยเดี๋ยวข้าวไปพัน
โอ้ละพันเนี่ยนะคือนี่นะ
มันจะเข้าไปอยู่เนี่ย
ถ้าเราเอามาปะได้ไหมของลุงมีแผ่นเล็กอยู่
ได้
มีอยู่เตรียมมาพร้อม
ว่าดัดเอาดีกว่าลุง ดัดเอาดีกว่าเนาะ หรือว่าจะเอางี้ หม้อน้ำเป็นไรเมื่อวานช่างกลืน
ไปตรง วาล์วถ่ายน้ำ
โอ้วาล์วถ่ายน้ำครับ วาล์วถ่ายน้ำ วาล์วถ่ายน้ำรั่วอัดกาวแล้ว หาย
ยังซึมซึมอยู่
โอ้ยังซึมซึมอยู่
เราจะเปรียบตัวนี้
ถึงว่าช่างกลืนไปรับมาทำไมน้ำมันหายไปไหนหมด
อย่างนี้ได้ไหมถ้าเกินเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวช่างกลืนดัดเอา ลุงเดี๋ยวช่างกลืนเขาดัดเอา ไม่ต้องไปปะหรอกมัน
ดูไหมว่าลงล่าง
ไม่สวย <laughs> ไม่ต้องไปปะหรอกมันไม่สวยเดี๋ยวเขาดัดเอาแล้วก็เชื่อมเอาเลย
<laughs>
โอ้โซ่ สงสัยมันอยากน้ำมันแล้วมั้ง
<laughs>
อยากแล้วครับจอดนานเนาะลุงเนาะ จอดนานไหม
เท่าเท่าไหร่แล้วนับถึงเดือนไหม ตั้งแต่ล้างมาเนี่ย
ไหนลูกปืนเบอร์อะไรซื้อมายัง
ซื้อมาแล้วเปลี่ยน
อ๋อได้ไปโน่นซื้อมาเลย
เปลี่ยนมาแล้ว
ประมาณสองสัปดาห์เอง
อืม
ก็เพื่อมันยกตุเสีย
ลงของลุงลุงพรวันไหน
โอ้ลุงพรคึกแล้วนะ
ลุงพลพรุ่งนี้ลุงพลยกโคกใส่รถแล้ว
ลุงพรคึกแล้วจะให้ไปวันนี้
อ๋อ
มันเขากรอบแล้ว
กรอบแต่ตรงที่มันขึ้นก็ <laughs> มันที่ที่ตัดหลังอ่ะ
กรอบ เอออันนั้นก็ยัง
ยังเอาไอ้ที่กรอบก่อน
ใช่แล้วสงสารลุงพร
อ๋อ อืม ขายเลยใช่ไหม
นะลุงพลว่าขาย
ขายเลย ลุงพรบอก
เอาไว้หรอก
ตรงไหน ไม่มา
พี่บอกอย่าไปเล่น control นะลูก เหลืออะไรอีกลุง แล้วไอ้ตรงนั้นลุงดูยัง รวมไหม
ตรงไหน
กรองไอดีอ่ะ
อ๋อใส่ละคันแล้ว ที่ที่ต้องค่อยขยับขยับเมื่อวันนั้นน่ะ
ครับ
ขันขันแล้ว
มันมันรวมไหมอ่ะ
น็อตมันหลวม ไปขันให้แน่นแล้ว
แล้วมีรูไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไอ้ตรงไอ้ตรงผ้าใบตรงกลมๆดำๆไม่มีแต่ถ้าเป็นไปได้ปีหน้าว่าจะเปลี่ยนเป็นท่อตรงๆแล้ว เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดมันขาดแล้วเครื่องพังเลยนะ
พัง
อัน อันนั้นเขาใส่เขาแยกออกอย่างนี้เลยทั้งคืนลุงไม่รู้แล้วลุงก็ใส่อย่างนั้นเลยแล้ว แสดงว่าพ่อใส่ผิดนัด พ่อไม่ได้ถอดนี้ออก
ได้หัวจรวดใหม่ครับรถลุงพนม ราวใหม่ด้วยลุง ราวใหม่ไหม
ราวเดิม
ราวเดิม
ตอนนี้งบยังน้อยอยู่
อ๋อไม่เป็นไรแค่นี้ก็เกี่ยวได้พี่บล็อกเลอะแล้วลุง ยังไม่นั่นเลยผื่นขึ้นเต็มตัวน่ะ ลงมาลงมาไปอาบน้ำทายาก่อน อ่ะเดี๋ยวไปติดตามช่างกลืนครับกับลุงพนมโอ้นี่เปลี่ยนใหม่
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปดูโรงงานวันแรกนะครับ
ตรงตรงนาตายายนี่แหละ
โรงงานวันแรกจะเป็นยังไง
ตึ๊ะตึ๊ะตึ๊ะไปโน้
อืม
แต่ว่าอะไรไม่เป็นไร
ช่างกลืนนี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมตัวเกลียวดันอ่ะ
แล้ว
อืมเสร็จอะไร เขาไม่ไว้อย่างนี้หรอก มันต้องทำให้ ทำให้ slope ไอ้ตรงที่มันสุดอ่ะ
ตรงไหน
นี่
ชัดเจน
เดี๋ยวช่างกลืนปาดออกปื๊ด
อ๋อเดี๋ยวมันจะกัดนะเนาะ
ครับ
อ๋อ ต้องทำให้ปากฉลาม
ครับแค่มันเป็นตัวนี้นิดเดียวมันยังพันเลยของทิศโอนนิดเดียว
อืม
ตัวหน้านี่แหละ นิดเดียวยังพันเอาค้อนเคาะเคาะเคาะลงหาย
เคลียร์เลยไหมเคลียร์เลยเนาะครูเนาะ
อย่ามอง ตัดออกเลยตัดให้มันเป็นขามนี่
เช็ดอย่างนี้เนาะ ปัดปัดปัด
ว้า ลุงเก่งนะทำเอง
อ่ะนักเรา
อันตรายนะลุง <laughs> ไม่ให้ช่างเขาตัดให้อ่ะ ช่างกลืนไล่เช็คสายพานแล้วบอก ไล่เช็คลูกปืนหมดแล้วบอก ใบเกลียวล่ะ
ฮะ
ใบเกลียวเช็คยัง
ยัง
ใบเกลียวอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวจะเปิดดูอยู่
ใบเกลียวเปิดดูเปิดข้างล่างดูก็รู้ละ ส่วนมากจะสึกแต่ข้างล่าง อ่าเดี๋ยวไปติดตามช่างกลืนครับพรุ่งนี้ ได้จวดแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีย้ายรถด้วยครับ คันหนึ่ง อ่ะฝากติดตามเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงพนม นี่ครับหน้าตาลุงพนมนะครับนี่